ตั้งไว้นะหนึ่งสองสาม แข็งแรงนะแข็งแรงนะถือว่าแข็งแรงนะแล้วเดี๋ยวผมดูนะ น้อง เอ่อพูดกับไม่ต้องด่าเขาพูดกับกับคนอื่นก็ได้ บอกอีนี่เนี่ยมันบ้าพูดลอยๆอ่ะ
ต้องต้องแรงแค่ไหนคะ
ให้เขาได้ยินแค่เขาได้ยิน
แค่ให้มีคนได้ยิน
เออเออ โอ้อีนี่นี่มันบ้าไม่ได้เรื่องเลย พูดเลย
อีนี่มันบ้า
เออแค่นั้นพอแล้วดูว่ากำลังที่มีอยู่เมื่อกี้มันเหมือนเดิมไหม นี่ยังไม่ได้มีตัวช่วยนะ อ่ะพร้อมยังครับ
หนึ่งสองสาม
นี่ผมยังไม่ได้ออกแรงเลยนะ
โอ้โห
เห็นไหม ต่างไหม
ต่างครับแต่ทำไมมันมาเกี่ยวกับผมด้วย
เพราะว่าหูเราได้ยินไง
ได้ยินครับ
พอหูเราได้ยินปุ๊บเนี่ยตามธรรมชาติของหูเราปุ๊บก็จะส่งไปที่ผัสสะผัสสะคือตัวแปร ว่าคำที่น้องเขาพูดเนี่ยมันเป็นคำหวานหรือคำไม่หวาน ถ้าคำหวานเป็นไงร่างกายเราก็ชอบ ถ้าไม่หวานเป็นไง เหมือนกับที่เรานักวิทยาศาสตร์เขาทดสอบกับน้ำไง
อาจารย์อาจารย์ขออนุญาตขั้นนิด
ครับ
ถ้าเกิดเป็นคำหวานเนี่ยมันจะดี
เอาใหม่เอาใหม่นี่กำลังจะพูดให้ฟัง เมื่อกี้แรงเมื่อกี้เมื่อกี้แรงหมดแล้วนะ
จะหลอกให้หนูชม
บอกรักเลยบอกรักเลย
โอ้โห
ไม่มันมันต้องมีบวกและมีลบสิ
ไม่ไม่ขนาดไม่ต้องว่าเขานะนี่ไม่ต้องว่านะแต่ถ้าเราด่าลูกด่าสามีด่าภรรยาเนี่ยตรงๆนี่มันจะเป็นยังไง
มันต้องมีบวกและมีลบ เราจะได้รู้
นี่แค่เราแค่เราผ่านแล้วได้ยินโอ้โหพี่นี่ทำไมหล่อยังเลยหนวดสวยสวย น่าคบจังเลย
เอาเลย
หนวดสวยจังเลยค่ะ
อ่าแค่นั้นก็พอเห็นไหมเดี๋ยวดูนะแรงของพี่เขาเมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้ผมแตะนิดเดียวเขาร่วงเลยนะเห็นไหม เอาเอาเอาบอกความแบบบอกความแบบ
จริงครับมันเหมือนกับคล้ายๆก็เรียกยังไงฮะ มันมันเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึก ความรู้สึกที่เราออกมาเนี่ย มันเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะกระชุ่มกระชวยอะไรแบบเนี้ย มันเป็นแรงต้านอ่ะ
แล้วแรงมันมีแรงมากขึ้นไหมเออมันมีแรงต้านมากขึ้น
ใช่ใช่แรงมากขึ้นด้วยครับ มีแรงมากขึ้นด้วย
ใช่ไหมฮะ
พูดแล้วขนลุกเลยดูเลย stand up เลย
อ่าทีนี้ขอการ์ดแผ่นหนึ่งครับ การ์ด เดี๋ยวเดี๋ยว ทดสอบแรงธรรมดาก่อนนะ อีกทีนึง
ได้ feel
เมื่อกี้ยังมีแรงอยู่เนี่ยขาชิดเลยครับไม่ต้องไม่ต้องแรงไม่ต้องไม่ต้องสู้ผมมากเดี๋ยวผมสู้ไม่ไหวเอาแค่รู้ว่าแรงเรามีแค่ไหนแค่นั้นเอง เนี่ยยังมียังมีอยู่เลยนะอ่าทีนี้ให้น้องเขาพูดใหม่ พูดลบอีกที
พูดพูดหยาบหรือพูดลบ
พูดหยาบพูดไม่ดีอีกที
พูดหยาบ บอกว่าแรงแรง
กับใครก็ได้พูดกันเดียวบนรถ
บอกว่าแรงแรง
เออพูดกับใครก็ได้
บอกพี่ไม่หรอกนะ ลองดู พี่นี่ไม่หรอก
ให้หนูพูดว่าอะไรอ่ะพูดแบบลบเหรอคะด้านลบกับด้านลบ
ลบลบด้านลบ โอ้ยพี่ไม่ได้เรื่องเลยเมื่อกี้บอกหล่อนี่ไม่เห็นได้เรื่องเลยไม่น่าคบเลยอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย
โอ้ยน่าเบื่อ
เออน่าเบื่อ
น่าเบื่อจัง
แค่นี้พอเอานะเอาใหม่ดูซิว่าแรงที่แข็งๆเมื่อกี้ยังอยู่ไหมเอาเอาขาชิดกัน เวลาทดสอบเนี่ยนะหนึ่ง ให้เขายืนตรงขาชิด ไม่ต้องใช้กระดูกมาต้าน ใช้แรงธรรมดาแล้วเรากดไปตรงๆธรรมดาเนี่ยนี่นี่เมื่อกี้เขาพูดแล้วใช่ไหม พูดแล้วนะ เมื่อกี้ผมยังไม่ทันกดเลยไหม นี่ไม่ทันกดเลยนะ
อารมณ์บทนะ
เห็นไหมเห็นไหมต่างไหมฮะ
ต่างครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมแตะนิดเดียวร่วงเลยอ่ะต่างไหม
ต่างต่าง
นี่ไม่ได้แกล้งนะเราไม่ได้เตรียมกันนะ
ต่างครับเรื่องจริงครับต่าง
อ่ะทีนี้เอาบัตรถือไว้ เอาใหม่น้องพูดอะไรแรงๆไปเลย เอาใหม่พูดอีกที
เต็มสโคปอะ
เต็ม steam เลยพูดแรงๆเลยหนักๆเลย
พูดอะไรดีอ่ะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ด่าเลย
ไอ้บ้าเอ้ยมึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยมึง
เออ
คนอย่างนี้ใครก็จะคบ
เอออย่างนั้นก็ได้
อ่า
เรี่ยวแรงไม่มีมันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอย่างนี้ไม่รอก็ไม่รอแถมยัง
เออ
ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
เฮงซวย เออไม่เอาแรงกว่านี้หน่อย
เออ
เอาเอาเอาอีกเหรอ
เออเอาอีกหน่อยหน่อย
เอาอะไรดีอ่ะ
น้องก็ไป
อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้
อะไรก็ได้เนี่ยไม่ชอบเลยแล้วทำแบบนี้อะไรเงี้ย
น้องก็ไปอย่างเดียว
ไม่ชอบโอ้หนูเกรงใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้
เราทดสอบนี่เรา
แต่ตอนนี้ทำมาก่อน
เออ
ด่าไปเลยเดี๋ยวเขาด่ากลับเอง
อาจารย์ทำมาก่อน
ไม่ต้องเดี๋ยวจะทำต่ออันนี้เขาเขากำลังพูดอยู่เขากำลังพูดเขาพูด
ไอ้เหี้ย
อ่าเอาโน่นคนคนคนท้ายห้องพูดก็ได้
จะพูด พูดหยาบ
เฮ้ยบ้าเอ้ยไปไกลๆอ่ะพูดเอาดังตะโกนดังๆมา
ใครผมเหรอ
อ่า
ไอ้บ้าเอ้ยไม่หน้าตาก็ไม่รอ
เออไปเลยไปไกลๆเลย
ไปไกลๆเลย
ไปเลย
กูไม่ครบหรอกอ่ะทั้งห้องเลยว่าเลย
อ่า
ดูซะว่าผลจะเป็นยังไงเอาก๊าซใส่กระเป๋าไว้ นี่คือเรา
อันนี้แข็งแรง
เรามี
มีการ
การ์ดตัวนี้อยู่ในตัวเราแล้วเราได้ยินเสียงกระทบมารอบทิศทางเลยแล้วผลจะเป็นยังไงดูนะครับ
การ
คือพลังเนี่ยมันทดสอบไม่ได้นอกจากทดสอบวิธีนี้เราถึงจะรู้นะครับเอาใหม่นะพี่สังเกตดูนะอ่ะหนึ่งสองสาม โอเคไหมชัดไหม
สุดยอด
ชัดไหม เห็นไหม
ก็โหนทั้งตัวเลยนะขาลอย
นี่แค่ ทดสอบง่ายๆ
จริงๆอาจารย์เมื่อกี้ถ้าโหนช้าหน่อยไม่ต้องรีบค่อยๆโหนเนี่ยลองดูแล้วให้ผมยืนอ่ะ
สามารถอุ้มผมไปได้
ยืนยืนยืนได้เลยครับ
ขึ้นลิฟต์เลย ยืนได้เลยครับขึ้นลิฟต์ได้เลยเห็นไหม แม้ว่าจะเป็นเสียงกระทบมาเนี่ย มันจะไม่สามารถทำอะไร ไม่ใช่แค่นี้นะฮะ คอมพิวเตอร์โทรศัพท์ จะป้องกันได้หมด ถ้าเรามีตัวนี้อยู่กับตัวเรา
ใช่
นะครับผมขอเรียนเลยว่าแม้กระทั่งผมขออนุญาตน้องเขานิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเรื่อง ประหยัดไฟฟ้า
เห็นไหม
ประหยัดน้ำมัน นะฮะ ขอบคุณมากน้องจะทดสอบตัวเองไหมจะได้เลย
ไม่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 
ลองสิ
<laughs> เอา
ไม่เป็นไร
เอาบัตรคืนพี่ครับแต่นี้น้องทดสอบก็ดีจะได้เห็นว่าการที่ปิดหน้าผาก
น้องไปนี่
ด้วยผมเนี่ย
ดีเซน
มันจะไม่ช่วยเลยนะอย่างที่เมื่อกี้ที่ทำเนี่ย ถึงจะมีการ์ดแล้วเนี่ยถูกคุณแม่บ่นเนี่ย ก็เหนื่อย อ่อนเพลีย เพราะว่าตัวนี้ไปปิดปิดจุดรับพลังอยู่ อยากรู้ไหมอยากเห็นชัดไหมอ่ะมาท่านมานิดหนึ่งอ่ะพี่ไปยืนฝั่งโน้นอ่ะน้องหันหลังมา
เอาผมจบเอาผมจบได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยเป็นผู้ช่วยไหนไหนอ่ะอ่าอ่า
ตอนนั้นตรงนี้เหรอ
เอานิ้วประสานเลยฮะนิ้วประสาน
ยังไง
นิ้วนิ้วสอดเข้าไปด้วยกันเออไม่ต้องเกร็งนะเวลาพี่กดน้องก็ต้านไว้
อ๋อ
หนึ่งสองสามอ่ะนะพร้อมมาต้านไว้ เห็นไหม
อ่าลอง
แม้ว่าจะมีการ์ดมาก็ไม่ช่วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวเอาใส่ไปตรงไหนดีใส่ไปตรง
ยืน
เออตรงนั้นเออตรงนั้น เอาไปเก็บไปที่ดี เอาใหม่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 อยู่ตรงหัวใจพอดีเลยสอดนิ้ว
ต้องหัวใจต้องหัวใจ
เท้าชิด
เอานะฮะ
อ่า
ดูนะว่า แม้การ์ดเมื่อกี้เนี่ยแข็งแรงเลยแต่ของน้องเขาเนี่ยจะไม่มีประโยชน์ นะดูนะ ค่อยๆแตะเข้าไปแล้วเห็นไหม
เพราะอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงที่พี่บอกว่าผมทีนี้พี่มาช่วยโทษพี่พี่ช่วยช่วยเปิดผมน้องเขาอย่างเงี้ยนะ ให้ขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยฮะ
ครับ
ยืนข้างโน้นยืนข้างโน้นหลัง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 จะได้หลังหลัง
หนู
หนูหนูเอามือไว้เหมือนเดิมอ่า
เอายางรัดผมไหม
มือไว้
ให้ผมอ้อมอย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนี้ข้างโน้นเนี่ย
ข้างหน้านะ
อย่างนี้เลยข้างหน้า
เอายางรัดผมไหม
ไม่ต้องฮะอ่าอย่างเงี้ยอ่า
แค่ยกยกผมขึ้นให้หน่อย
ยกผมนิดเดียวพอไม่ต้องมัด
เออ
เอออย่างนั้นนะ อ่าโอเคแล้วใหม่
อ่า
ตอนนี้เหรียญยังอยู่ในตัวใช่ไหม
ค่ะ
ดูว่าต่างกันไหม
อ่า
ระหว่าง ผมปิดกับผมไม่ปิดโทษนะ นิดเดียวก็ไม่ได้เลย
อ๋อแสดงว่าสมองมันรับสื่อ อะไรสักอย่าง รับรับไอ้ประจู
นะโทษนะโทษนะครับ แม้กระทั่งลูกผมแค่นี้ ก็พยายามเปิด อันนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเรื่องจริงนะครับแล้วเป็นเครื่องมือที่จะใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ดูนะครับเมื่อกี้นี่น้องเขาแตะนิดเดียวแค่นี้เข้าล่วงแล้วตอนนี้ผมกดทั้งตัวลงไปทั้งตัวเนี่ย
หนึ่ง หนึ่ง สอง
แม้กระทั่งกอดคอเขาเดินไปที่ลิฟต์ก็ยังพาพี่ไปได้สบาย
ลง
ไงจริงไหม
ต่างไหม
มัน
อ่าเห็นไหม แล้วจะเปิดผมหรือยัง
อ๋อ
เปิด
อ๋อคือนี้คือจุดพักเหรอ
ขึ้นเลยใช่
น่าจะเป็นเหมือนเรดาร์
เพราะว่าหน้าผากเราเนี่ยเป็นจุดรับพลัง
เหมือนเรดาร์ไหมครับอาจารย์เหมือนเรดาร์
เป็นเหมือนเสาอากาศ
อืม
นะอันนี้อันนี้มีผลนะครับ มีผลจริงๆแม้